ใครที่กำลังมองหารถคันแรกฟังทางนี้ครับ ยุคนี้ถ้าจะซื้อรถสักคัน มันต้องครบเครื่องครับ คือต้องแรง ต้องประหยัด และต้องผ่อนสบาย ซึ่งทั้งหมดนี้รวมอยู่ในคันนี้แล้วครับ Nissan Almera 1.0 V Turbo ปี 2020 ลืมภาพ Eco Car อื่นๆ สมัยก่อนไปได้เลยครับ เพราะคันนี้หัวใจคือเครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ เหยียบปุ๊บมาปั๊บ หลังติดเบาะ ขับสนุกมาก แซง10 ล้อสบายๆ แต่กินน้ำมันจิบจิบประหยัดเงินในกระเป๋าได้เยอะ ภายนอกสีเทา Gun Metallic สีนี้วัยรุ่นฮิตมาก ดูแลรักษาง่าย ดูสปอร์ต ไม่เลอะง่าย ภายในกว้างขวางนั่งสบาย ดีไซน์คอนโซลยุคใหม่ ทันสมัยสุดๆ แต่ทีเด็ดที่สุดคือความสบายกระเป๋าครับ ราคาค่าตัวเพียง 359,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ลองคิดดูนะครับ ผ่อนวันละ 200 กว่าบาท ถูกกว่าค่ารถไฟฟ้าบวกค่าวินมอเตอร์ไซค์อีกครับ แต่ได้ขับรถเทอร์โบ แอร์เย็นๆ ไม่ต้องไปเบียดใคร แถมวันหยุดขับรถต่างจังหวัดกับเพื่อนได้ด้วย หลายคนเห็นไมล์ 91,026 กิโลเมตร อาจจะลังเล พี่บอกเลยว่าไม่ต้องกลัว เพราะพี่แถม warranty รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ ยาวนานถึง 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรให้ไปด้วย รถปี 2020 แต่มีประกันคุ้มครองเหมือนรถป้ายแดง ขับไปเลยยาวๆ เครื่องพัง เกียร์พัง เราซ่อมให้ฟรี สบายใจหายห่วง แถมก่อนส่งมอบเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ เช็คสภาพรถให้เรียบร้อย ใครที่อยากมีรถคันแรกที่ขับสนุก ดูแลไม่จุกจิก และผ่อนสบายเหมือนจ่ายค่าหอพัก ทักไลน์มานัดดูรถด่วนครับ สีเทาเทอร์โบราคา 300,000 กลางๆ แบบนี้ วัยรุ่นจ้องเยอะครับ ช้าอดแน่นอน